ขบวนรถเข้าสู่สถานีบ้านโป่งเที่ยวต่อไปเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่แปดสิบหก หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง นครศรีธรรมราชปลายทางสถานีกรุงเทพครับ
มาแล้วนะครับ ขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นครศรีธรรมราช กรุงเทพนะครับ กำลังจะมาเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ เราจะเห็นว่ามีจุดตัดทางด้านใต้นะครับ ของสถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้ขบวน ด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ กำลังจะผ่านจุดตัดทางด้านใต้มาแล้วนะครับ นี่นะครับ ผ่านมาแล้วนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ Alsthom สี่สองหนึ่งสามนะครับ สำหรับอันอัน
สถานีบ้านโป่ง
พ่วงปรับอากาศชั้นหนึ่งมาหนึ่งคันนะครับ
มีความ
ชั้นสองมาสามคันนะครับสำหรับขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับทำขบวนโดย Alsthom สี่สองหนึ่งสาม นะครับ รุ่น เอ เอช เค นะครับ ผลิตจากโรงรถจักรในเยอรมนีนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าเครื่องกั้นนะครับกำลัง กำลังกั้นทำงานแล้วนะครับ เครื่องกั้นทางด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งนะครับ ทำงานแล้วนะครับตอนนี้ขบวน ด่วนที่แปดสิบหกนะครับกำลัง จะเคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับ สวยงามเลยทีเดียวสำหรับขบวนด่วนที่แปดสิบหก นครศรีธรรมราชกรุงเทพนะครับ วันนี้เสียเวลาไม่มากนะครับยี่สิบกว่านาทีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนลครับ